วาฬปักเป้า วัตถุดิบมายาแห่งหาดทรายในถ้ำวาฬปักเป้าเนี่ยก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแบบเดียวกับวาฬหรือว่าโลมานะครับแต่ว่ามีขนาดเล็กประมาณ 30-40 เซนติเมตรแต่ว่ามันเนี่ยจะอาศัยอยู่เป็นฝูงจนบางทีดูเหมือนเป็นปลาขนาดยักษ์โดยในตอนที่วาฬปักเป้าจะวางไข่เนี่ยมันจะต้องอาศัยแหล่งน้ำที่มีความใสมากอย่างเช่นหาดทรายในถ้ำของโลกมนุษย์ซึ่งหลังจากที่วาฬปักเป้าเนี่ยฟักแล้วก็เติบโตขึ้นมาได้เนี่ยวาฬปักเป้าที่โตเต็มวัยเนี่ยก็จะมีขนาดถึง6เมตรจากนั้นพวกมันเนี่ยก็จะกลับไปอาศัยอยู่ในเขตน้ำทะเลลึกซึ่งแรงดันน้ำมหาศาลเนี่ยก็จะทำให้ปอดของมันเนี่ยยุบตัวและบีบอัดมวลกล้ามเนื้อขนาด6เมตรของวาฬปักเป้าเนี่ยจนมันมีขนาดร่างกายเหลือแค่ประมาณ 30-40 เซนติเมตรเหมือนที่เราเห็นในช่วงเนื้อเรื่องนั่นเองซึ่งนอกจากมวลกล้ามเนื้อแล้วเนี่ยของเสียต่างๆทั่วร่างกายของวาฬปักเป้าก็จะถูกบีบอัดจนกลายเป็นถุงพิษที่อยู่ในร่างกายของวาฬปักเป้าซึ่งพิษของวาฬปักเป้าเนี่ยก็เป็นพิษที่มีผลต่อระบบประสาทที่มีความรุนแรงมากซึ่งเพียงแค่ 0.2 มิลลิกรัมเนี่ยก็สามารถเป็นอันตรายต่อมนุษย์และทำให้มีสถิติผู้คนที่เสียชีวิตจากวาฬปักเป้าเนี่ยมากถึง 10,000 คนต่อปีซึ่งวาฬปักเป้าเนี่ยก็ใช้ถุงน้ำพิษของมันเนี่ยเป็นกลไกการป้องกันตัวจากสัตว์นักล่าโดยถ้าหากว่าวาฬปักเป้าเนี่ยตกใจจากการที่ถูกผู้ล่าเข้าเล่นงานเนี่ยมันก็ทำให้ถุงน้ำพิษของมันเนี่ยแตกออกหรือต่อให้สามารถจับหรือว่าน็อกกิ้งวาฬปักเป้าได้โดยที่ถุงน้ำพิษไม่แตกได้เนี่ยการที่จะแล่วาฬปักเป้าเพื่อเอาถุงน้ำพิษออกเนี่ยก็จะต้องใช้ทักษะการทำอาหารขั้นสูงจนว่ากันว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยมีคนที่สามารถแล่วาฬปักเป้าโดยที่ไม่ทำให้ถุงน้ำพิษแตกออกได้อยู่เพียงแค่10คนเท่านั้นแต่ทำให้วาฬปักเป้าเนี่ยมีระดับความยากอยู่ที่29ในกรณีที่จะจับมันโดยที่ไม่ทำให้ถุงน้ำพิษแตกแล้วก็สามารถแล่เอาต่อมน้ำพิษของมันออกมาได้เนื่องจากถุงน้ำพิษของวาฬปักเป้าเนี่ยนอกจากจะบอบบางแล้ววาฬปักเป้าแต่ละตัวเนี่ยก็มีตำแหน่งของถุงน้ำพิษที่ไม่แน่นอนกระจายอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกายแต่ถ้าหากว่าสามารถแล่เอาถุงน้ำพิษออกมาจากวาฬปักเป้าได้เนี่ยเนื้อของมันก็จะเปล่งประกายและทำให้รสชาติของมันเนี่ยอร่อยจนเข้าขั้นสุดยอดซึ่งวาฬปักเป้าที่จับได้โดยไม่เป็นพิษเนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ตัวละประมาณ100ล้านเยนแต่ถ้าสามารถแล่มันได้โดยที่ไม่เป็นพิษแล้วเนี่ยราคาก็จะพุ่งขึ้นมาเป็น300ล้านเยนโดยในทุกๆ10ปีเนี่ยฝูงของวาฬปักเป้าก็จะขึ้นมาวางไข่ในเขตน้ำตื้นที่มีน้ำใสบริสุทธิ์อย่างหาดทรายในถ้ำซึ่งเหล่านักล่าอาหารเนี่ยก็จะพากันเข้าไปเสี่ยงชีวิตเพื่อที่จะล่าวาฬปักเป้าออกมาเพราะในหาดทรายในถ้ำเนี่ยนอกจากจะมีสัตว์ที่มีระดับความยากอยู่ที่ประมาณ 7-10 แล้วเนี่ยในนั้นเนี่ยก็จะมีงูยักษ์เดวิลระดับด็อกแดกที่มีระดับความยากสูงถึง21อาศัยอยู่ด้วยซึ่งเอาจริงๆถ้าเป็นพวกนักล่าอาหารทั่วไปที่ไม่ใช่พวกโทริโกะเข้าไปเนี่ยเจองูยักษ์เดวิลเนี่ยก็เท่ากับ game over สถานเดียวซึ่งนอกจากการล่าวาฬปักเป้าและแล่เอาถุงน้ำพิษออกมาแล้วเนี่ยจริงๆแล้วต่อให้ถุงน้ำพิษของมันจะแตกออกเนี่ยรสชาติของวาฬปักเป้าก็ยังคงอร่อยอยู่เหมือนเดิมถึงขนาดที่มีวาฬปักเป้าที่เป็นพิษแล้วเนี่ยวางขายอยู่ในตลาดมืดแต่ทำให้บางปีเนี่ยมีผู้ที่เสียชีวิตจากวาฬปักเป้าเนี่ยเป็นแสนคนต่อปีหรือในกรณีของผู้คนที่ชอบกินอาหารพิษอย่างเช่นไทรันเนี่ยถุงพิษวาฬปักเป้าตากแห้งเนี่ยก็เป็นออเดิร์ฟใน full course menu ของเขาเลยทีเดียวซึ่งนอกจากในท้องทะเลลึกแล้วก็หาดทรายในถ้ำของโลกมนุษย์เนี่ย ใน area 6 ของโลกกูเม่อย่างบลูกิลเนี่ยก็มีวาฬปักเป้าพันธุ์แท้วางขายอยู่ตามท้องตลาดสดด้วย ซึ่งเจ้าวาฬปักเป้าเนี่ยก็เป็นวัตถุดิบที่โผล่ออกมาตั้งแต่ในช่วงเล่ม 2 เพื่อให้โคมัตสึเนี่ยโชว์พลังอภินิหารในการประกอบอาหารตั้งแต่ช่วงต้นเรื่องเพราะในช่วงต้นเล่มเนี่ยมีการเขียนว่าคนในโลกที่สามารถแล่วาฬปักเป้าได้ยังมีอยู่แค่ไม่ถึง 10 คน แต่โคมัตสึเนี่ยสามารถแล่ได้ตั้งแต่ช่วงต้นเรื่องเรียกได้ว่าสมเป็นลูกรักคนเขียนจริงๆ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของวาฬปักเป้า วัตถุดิบมายาที่บอกตามตรงว่าตอนที่อ่านมาถึงเนื้อเรื่องของช่วงวาฬปักเป้าเนี่ยอยากจะเดินไปร้านอาหารญี่ปุ่นแล้วก็สั่งซาชิมิปลาดิบมากินเลยทีเดียว ส่วนตอนหน้าเนี่ยอยากให้ทำ Scoop เกี่ยวกับเมนูไหนสามารถเม้นทิ้งเอาไว้ได้นะครับ จะทยอยทำให้นะครับ